สวัสดีจ้าพบกับสาวอีสานคนสวยอีกแล้วที่ช่อง PIX Botanic นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาบอกถึงนะคะ difference ระหว่าง Serum และก็ Super Serum มันแตกต่างกันจังใดตรงนี้เห็นพี่น้องทางบ้านนะคะถ้าเขามาไล่ไล่บอกว่าตัวนี้กับตัวนี้มันแตกต่างกันจังใดนะคะพี่น้องคะก็คือว่าตัว Serum นะคะเป็นตัวเป็นสูตร original หรือว่าสูตรดั้งเดิมของ PIX Botanic นะคะเขานะคะมีส่วนผสมของใบไผ่นะคะ แล้วทีเนี้ยเขานะคะช่วยในการลดสิวอักเสบสิวอุดตัน ช่วยให้ผิวหน้าเราแข็งแรงนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นบนใบหน้านะคะ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อ Serum ใช้ไปแล้วจะซึมเข้าไปบนใบหน้านะจ๊ะ ส่วนตัว Super Serum นะคะ แตกต่างจากตัว Serum ยังไง Super Serum ก็คือซูเปอร์ก็ฟังชื่อแล้วก็ซูเปอร์ <laughs> เออนะพี่ดอกก็คือว่าเขานะคะมีความเข้มข้นมากกว่าตัว Serum ถึง สิบ เท่านะคะ ใช้ไปแล้วนะคะ ตื่นเช้ามาหัวสิวอาจจะแห้งแล้วก็หลุดไปเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าตัวนี้นะคะ มันจะเหลวเหลวเหลวกว่าตัว Serum Serum จะเป็นเนื้อ Serum แบบ ยังไงอะข้นๆอยู่เออแต่ตัวเนี้ยเป็นตัวเหลวนี่โมเลกุลเล็กมากๆ มันจะซึมนิดๆๆเข้าบนผิวหนังเร็วมากนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะนะทุกคนนะ ไม่จำเป็นต้องใช้ปริมาณที่เยอะกดหัวปั๊มเดียวจึ๊กแค่นี้แหละ แล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้า เพราะว่าถ้าเราใช้เยอะไปมันก็ซึมเข้าใบหน้าของเราในปริมาณที่ใบหน้าของเราต้องการนะคะทุกคนค่ะโอเคค่ะ ตัวนี้ก็กระจ่างแล้วใช่ไหมคะว่าตัว Serum กับตัว Super Serum มันต่างกันยังไงนะคะ ทุกคนคะเขาก็มีคุณสมบัติคืออะไรก็คือรักษาสิว รักษาหลุมสิวนะคะทำให้ผิวหนังของเรานะคะ กลับมาชุ่มชื้นอีกครั้งนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าอยากได้ตัวใดที่มันแห้งๆดีๆแต่ก็แนะนำเป็นตัว Super Serum นะจ๊ะแต่ถ้าอยากได้ตัว original ช่วยลดสิวเติมเต็มความชุ่มชื้นบนใบหน้าก็คือตัว Serum นะคะขายดีทั้งคู่นะจ๊ะทุกคนจ๋ายังไงคลิปนี้ได้ก็ลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย